เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มส้มเขียดครับ ต้มส้มเขียดอีโม่นะครับเนาะกินข้าวเช้านำกันครับ ครับก็สวัสดีนะครับคลิปนี้มากินต้มส้มเขียดนะครับเขียดอีโม่นะครับนะต้มส้ม ใส่ใบส้มโมงครับ นี่ เขียดอีโม่เห็นไหมครับ อืม แจ่วปลาร้า นี่ครับ ช่วงนี้เขียดมันออกลายนะครับ ฟินมากเลยครับ กินข้าวเช้าก่อนจะไปเขาเว้นครับ ถึงสิเป็นวันหยุด แต่ถ้าตรงกับเว้นก็ต้องไปเขาเว้น เวรย่อมระงับด้วยการเข้าเวรคุณบอก ครับดีครับ เห็นไหมครับ <laughs> มันเป็นเขียดเลี้ยงนะครับเขียดเขาเลี้ยงนะนะ มันก็ที่คล้ายๆต้มส้มอึ่งอะนะ แต่นี่มันตัวน้อยครับ นะ ไปทอดแก้มกับเราว่าแซ่บเป็นยังไงเขียดน้อย ปกติก็จะบ่กินข้าวเว้นเอ้ยกินข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะครับแต่มามื้อนี้ไปข้าวเว้นแล้วมันไปซวยแน่ ก็เลยได้โอกาสได้เฮ็ดกับข้าวกิน นี่ อืม อืม ถ้าเราไปหาเองช่วยได้เนาะเขียดอีโม่ครับ ช่วยได้แต่ตัว อันนี้ไปหากันครับไปหาอยู่แมคโคร หามากิโลหนึ่ง ร้อยกว่าบาทเอง ผมว่ามันแซ่บกว่าต้มอึ่งอีกนะครับ มะขาวครับ ต้มอึ่งยังคาวเลย อันนี้บ่คาวครับ แซ่บ นะครับขาซีแกได้อยู่นะ สดคำละสองโตสามโต กินนี้มันหายาก ไม่ได้กินโดนแล้ว เห็นไหมครับ อืม ฟินมาก เช้าก็ตื่นในเช้าไปตลาด ร้านค้า ทุกร้าน มีจ่ายคนละครึ่งเบิดนะครับร้านใดบ่มีจ่ายคนละครึ่งนี่สิขายของบ่ค่อยได้เลยนะ อ๋อแต่ก็อย่าลืมนะครับนะ เบิดเขตวันที่สิบหกนะครับจ่ายคนโครงการจ่ายคนละครึ่งนะครับ วันที่สิบหก ต้องไปกดเอ่อ คล้ายๆว่า ไปต่อสัญญามันยังไปนั่นแหละมันสิเบิดวันที่สิบหกนี่นะครับ วันที่สิบหกอ่ะอย่าลืม กดต่อสัญญามัน เพื่อสิยัง สิได้ใช้อย่างต่อเนื่องได้ ร้านค้าร้านใดบ่มีจ่ายคนละครึ่งนี่โอ้ขายของบ่ค่อยได้เลย พอมันมีคนละครึ่งมามันก็คือจะ ได้ซื้อของที่ถูกลงนะครับนะแต่มันก็ราคาเดิมนั่นแหละครับแม่ค้าเพิ่นก็ไปเก็บกับไอ้รัฐบาลครึ่งนึงเก็บกับเฮาครึ่งนึงเมื่อเช้านี้ผมซื้อ อ่าปลาไหลมาโลนึง ปลาไหลโลนึงอ่าแล้วก็หอย หอยปังอีกโลนึง ก็ร้อยกว่าบาทครับนะ ปกติปลาไหลโลนึงก็สองร้อยแล้วนะครับเนาะแต่เราจ่ายกันแค่ ร้อยเดียวเอง ถือว่าคุ้มมาก กับข้าวก็เต็มตู้เย็นอยู่ช่วงนี้ ต้องรีบซื้อมาเฝ้าซื้อมาตุนเลยครับ อืม ซดน้ำใบส้มโมงส้มๆยำเขียดหน่อยโอ้ยมีแห้งทองกันมัน ละ ครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้กันนะครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกเมนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวไปคอมเมนต์ก่อนครับขอบคุณครับ